เลขใบ cert จี ไอ เอ นะคะ เลขใบ cert นะคะ หนึ่งสามเจ็ดสามสี่หนึ่งห้าเจ็ดสองห้า ค่ะ
อือฮึโอเค
แล้วก็แหวนคุณลูกค้านะคะ อันนี้ใบ cert จี ไอ เอ ค่ะ นี่นะคะ ใบ cert จี ไอ เอ แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ